ซึ่งเปิดภาพมาก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้อง อยู่บ้านทางอ้ายสิงเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังดังไฟสินึ่งข้าวนี่แหละเนาะ ใครจะมีพื้นดัง เอาน้ำเอาในก่อน นี่แหละบ่อนอ้ายสิงเอาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่า โอ้ อันเด เอาเมื่อบัดนี้พี่น้องนี่เด้ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook แฟนเพจบ่าวแอนอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้องบรรยากาศ หกโมงกว่าๆหรือว่าสิเข้าเจ็ดโมงหั่นแหละนะพี่น้องเนาะกลับมาอยู่กระท่อมของอ้ายสิงเพิ่นอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อวานนี้หรือว่าทางแลงวานนี่แหละทางซุมเฮาก็ได้มุงกระท่อมให้ทางอ้ายสิงเพิ่นก็บ่ทันแล้วซ้ำเนาะพี่น้องฟ้าลมฝนตกเปล่งปังเปล่งปังฟ้าดังก็เลยเอาขึ้นไปกวบไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องก็บ่ทันแล้ว หลังจากที่มุงแล้วโอ้มันก็บ่เนินเนาะพี่น้องฝนก็อั้งอยู่ในหั้นนั่นแหละน้ำเพราะมันบ่เนินลงถ้าว่ามันเนินมันก็จะไหลเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางจุมเฮาก็สิแก้ไขให้เพิ่นอีกเนาะพี่น้องให้มันไหลหั้นแหละนะพี่น้องเนาะ อ่าก็ทางอ้ายสิงนี่ก็มีหลายๆคนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าค่อนข้างจะหลายแหละแนะนำให้ทางอ้ายเพิ่นตัดผมตัดสร้างเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็ขึ้นกับอ่าใจของเพิ่นเนาะพี่น้องถ้าว่าเราสิบังคับก็มันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็แล้วแล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องต่อไปเพิ่นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าจั่งใดเนาะในเมื่อผู้ใหญ่อันอ่ายื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็หลังจากนี้มันก็ขึ้นกับตัวของเพิ่นเองเนาะพี่น้องเราก็สิบังคับบ่ได้ว่าว่าซั่นซะอ่าหลายๆคนก็ว่าโอ้ได้เห็นผมอ้ายสิงแล้วก็บางคนก็ว่าเป็นผมซ้อบ่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าโอ้ตัดโลโลเลๆบ่ได้ได้เพิ่นว่าต้องให้ทางพระอาจารย์อ่าจั่งซั้นจั่งซี้ตัดหั้นแหละเนาะพี่น้องก็คืออยู่ฝั่งไทยบ่าวแอนก็เห็นอ่าผู้หญิงคนหนึ่งเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าอ่าอยู่จังหวัดใดเนาะพี่น้องแบบว่าผมยาวๆพุ่นเนาะพี่น้องผมยาวจนตกอันพี่แหละเนาะพี่น้องกลางหลังพี่แหละมันก็ พันกันเลยเนาะอันนี้ก็จะคล้ายๆแบบมันพันกัน ผมอ้ายสิงมันพันกัน หรือว่าเป็นนำเพิ่นบ่ได้สระบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องก็ซั่นก็จะได้เข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาอ่ะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปเนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ขอแต่มีความสุขกายสุขใจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ซั่นก็เข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเนาะพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆอยู่บ้านของอ้ายสิงเพิ่นป้าเพิ่นก็เอาโซลาร์เซลล์เพิ่นเอามาตากไว้ได้พี่น้องนี่เด้โซลาร์เซลล์เพิ่นเพิ่นเอาออกมาตากไว้ออกมาตากไว้ตากแดดนะพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าไปถามเพิ่นก่อนว่าเมื่อคืนนี่นอนหุ่งดีบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องอ่ะนี่แหละเดี๋ยวทางช่องเฮาก็จะแก้ไขให้เพิ่นใหม่เนาะพี่น้องอันนี้เพราะว่ามันเพียงหั้นนะมันบ่เนินเนาะถ้าว่ามันเนินน้ำมันก็จะบ่ขังเนาะพี่น้องก็คือบ่สิแล้วน้ำมันยังขังอยู่นี่เด้นี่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 จะได้หักบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันก็ไหลลงเบิดแถวนี่เนาะพี่น้องนี่เออนี่แหละผมแพปกเพิ่นก็ได้ทางอาสิงเพิ่นก็เนาะพี่น้องเพิ่นก็ไว้เป็นระเบียบเพียบห้อยได้อ่าโตของอยู่ของกินเพิ่นส้มผักเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ได้กินได้นี่เป็นจังไดเด้อาบน้ำอาบในอยู่บ่คืนนี้
โอ้ยอ่า
สบายดีไอ้สิง
อันนี้
ว้าเป็นจังไดนี่
หนาวแล้ว เพื่อนนี่มันอาหนาว
หนาว
หนาวอี
ฝนตกบ่
แม่นน่ะ
โอ้ก็เลยยังบ่ได้อาบคือเก่า
นะ
ว้า
สายๆเลยอาบน้ำนะ
สิอาบน้ำอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
อ่าแดดๆไปแล้ว
แดดๆพุ่น
แม่น
โอ้
มันแดด
คิดว่าโอ้มาบัดนี้เห็นไอ้สิงแต่งตัวแล้วว่ะใส่ชุดงามที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้แหละเพิ่นว่ายังบ่ได้ใส่
แดดๆไปแล้ว แดดๆไปแล้ว
เป็นจังไดนึ่งข้าวบ่มื้อนี้หรือบ่ได้นึ่ง
อ่ายังวันหนึ่ง
ยังบ่ทันได้นึ่ง
นะ
อ๋อมาว่าอยู่บ่
อ่าวัยรุ่นเขาเย็นนั่นแหละ
อุ่นข้าวเย็นเอ
เขาเย็นแล้ว
อพวกส้มผักอ่ะคือยังบ่กินซื้อมามื้อหนึ่งแล้วมันจะบ่ส้มโพดแล้วบ่
อ่ายังมันชมเนี่ย
ยังบ่ทันส้มบ่
นะ
กินจะบ่คืนนี่
อ่ากินพวกนั่นแหละ
ปิ้ง
ปิ้ง
เออนี่แหละ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายๆอยากให้เจ้าสระผมสระสางนี่แหละคันบ่อยากตัดเพิ่นว่าสระให้มันสะอาดสะอ้านเพราะว่ายาสระหัวก็มีแล้วเด้ก็อยากให้อาบน้ำอาบในให้แหละผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งมันก็จะงามสะอาดสะอ้านโอ้ว่าดูดีขึ้นหลายอันนี้เฮ็ดมายุมายะเพิ่นว่าคือ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายๆหลังจากที่เห็นผมอ้ายสิงเพิ่นว่าบางคนเพิ่นก็ว่าผมซ้อเพิ่นว่ามันมันมันแต่ก่อนเจ้าก็เป็นแม่นสิบ่
บ่เป็นนะ
แต่เจ้ายังน้อยหั้นใด
บ่เป็นนะ
บ่ได้เป็นบ่
บ่เป็นนะ
เออหากก็เป็นช่วงจงผมยาวนี่
งาน
อ๋อเป็นนำบ่ได้สระนี่บ่รู้ว่าจังไดดีเนาะ ข้อยว่าเป็นนำเฮาบ่ได้อาบน้ำสระผมนี่ข้อยว่าจักปีเจ้าใส่วอร์มอยู่ซี่
ก็หาก็มาใส่
หากมาใส่นี้
แม่น
หรือเป็นนำใส่วอร์มหลายนี่บ่มันจังเป็นอันนี้
เป็นต้องใส่หมวกใบ
หมวก
แม่น
เออแต่ก่อนเจ้าใส่หมวกแล้วเจ้าสิกวนไว้บ่ทางหลัง
แม่น
เออ แล้วหลังจากนี้เฮาบ่ได้สระผมสระสางมันก็เลยติดเนาะ
แม่น
เออแต่บ่แม่นเนาะเป็นผมซ้อแบบเขาเว้าน่ะ
บ่แม่น
เออ ยันว่ามันเป็นผมซ้อ
บ่แม่น
บ่เนาะเป็นนำเฮาบ่ได้สระซื่อๆเออ
แม่น
เป็นจั่งใดสิเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่บ่อาบน้ำอาบในอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
หลายอย่างเลยเล็กน้อยเลย
ในเมื่อผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วทางเฮาก็อยากให้อ้ายได้ดีหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
ต่อไปนี้ก็มีแต่ว่าขึ้นกับอ้ายว่า สิปฏิบัติตนเองแนวใดสิเปลี่ยนแปลงตัวเองอาบน้ำอาบในบ่ให้มันสะอาดสะอ้านบ่เออก็สิเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เนาะ
แม่น
เออเพราะว่าให้เพิ่นเบิ่งมันงามโอ้ว่า หลังจากที่มีผู้ใหญ่เข้ามาเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงอยู่ว่าแต่ก่อนยังว่าเร่ร่อนอยู่ผู้เดียวบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา บ่มีอาหารการกินแต่ว่าอันนี้อาหารการกินเฮาก็ พอมีพออยู่พอเซาแล้วบัดนี้เออก็มีแต่ปัจจุบันนี้ก็รอแค่ อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เฮาซอกหาดินให้เจ้า อยากให้เจ้ามีเป็นของตัวเอง ทุนก็อ่ายังบ่ทันมีดอกนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้ซอกหาถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากช่วยเหลือ สมทบทุนก็ ทางเฮาก็ยินดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เฮาก็สิซอกหาดินหาดอนนั่นแหละ คือไปอยู่นี่สิไปอยู่ บ้านตัวเหนือก็ได้บ้านตัวใต้ก็ได้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าไปนะ
แม่น
เออบ่ได้บ่ได้เกลียดเนาะไปอยู่ไสก็ได้
บ่ได้เกลียดนะ
อ๋อ โดยๆก็นี่แหละคอยฟังไปนี่แหละ ทางเฮาก็นี่แหละ เบิ่งทางไอ้สิงอยู่ว่าสิเปลี่ยนแปลงบ่ ถ้าว่าเฮาบ่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่นเบิ่งแล้วบ่งามมันก็ เฮาก็สิอยู่งอมแงบไปซี้นี่แหละ เฮาก็อยากให้อ้ายได้หั้นนะ
แม่น
บ่ฮ้ายติเฮาเว้าบ่ซี้
บ่ฮ้ายดอก
อ๋อยันว่าฮ้ายเพิ่นว่า เออเฮาก็ถามเบิ่งก่อน อ่าคิดว่าสิเห็นเจ้าใส่ชุดงามได้มื้อนี้โอ้ยไอ้สิงแต่งตัวหล่อแล้วว่ะมื้อนี้
ก็สวยๆบ่ได้แดดบ่ได้
เออเป็นจั่งใดคืนนี้แจ้งคักบ่ไฟโซลาร์เซลล์
โอ้ไฟมันบ่จะพุ่งปานใด
อือบ่หุ่งคืนนี้
แม่น
สงสัยมันเบิดบ่จักเฮาเพราะว่าเฮาก็ซื้อมามันยังบ่ทันตากแดดเด้วานนี้ มื้อนี้เอาออกตากแดดไว้แล้วเนาะ
แม่น
เออต้องหาที่เบิดมันกลางแจ้ง ไปปะอยู่ละครัวก็ได้ให้มันตากแดดมันเบิดบ่คืนนี้
เบิดครับ
เออ ช่วงแลงๆนะหุ่งอยู่
หุ่ง
เออจักโมงกะมันเบิด
อ่า
เลิกเติบบ่
เลิกเติบเลย
เออ มื้อนี้น่าจะบ่เบิด เพราะเอาตากแดดไว้แต่เช้าแล้วจะปะไว้ให้คืนนี่นี่บ่หรือปะอยู่ไส
อ่าเอาไว้ข้างในอยู่นะ
ห้อยไว้ในหั้น
แม่น
อ๋อ ห้อยไว้เบิดคืนเลย
เอาไว้
แจ้งเลย
แม่น
นอนหลับบ่เห็นไฟแจ้ง
ไฟ มอดแล้วก็นอน
เออหมดก็เป็นเนาะ
แม่น
เออๆดีแล้ว ถ้าว่าหมดเป็นก็ได้เฮาก็ ดีใจนำอ้ายถ้าว่าสิเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ นอนใส่ชุดเปียกเลยคืนนี้ก็ได้
ก็ หาก็มาใส่ชุด
เออ หากมาใส่ชุด คืนนี้ใส่ชุดตัวไหนซะ ใส่ชุดใหม่
ก็ ผ้าขาวมา
ใส่
ผ้าตัวนี้แหละนี่
ใส่ผ้าขาวม้านะ
แม่น
โอ้ใส่แพรน่ะ ใส่แพรนอน
แม่น
โอ้ เออๆกบเขียดบ่ได้ฮ้องบ่แถวนี้คืนนี้
ก็บ่ได้ฮ้องปานใดนะ
คือว่าฝนตกแรงอยู่ตอนเฮาอัน อยู่ในนี่นะ
ก็บ่ได้ยินเสียงฮ้อง
บ่ได้ยินเสียงเนาะเออคันได้ยินก็ไปก้านบ่ได้คือว่าแล้วบ่มีโคมเนาะ
แม่น แม่น
เออ ถ้ามีโคมก็ไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เออๆๆคือว่าจะได้ ไอ้สิ่งกันเนาะพี่น้อง คิดว่าจะอาบน้ำก็ยังคือเก่า <laughs> เอออาบให้เพิ่นเห็นเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปตายไปแล้ว
เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อาบแล้วก็โอ้ยใส่ กระแป้งน้ำหอม สระหัวหั้นแหละ สิ่งที่สำคัญสระหัวใส่สบู่ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่มันก็หอมได้อันนี้โอ้ย เพิ่นมาใกล้เหม็นแท้เพิ่นว่า โอ้ รถใหญ่ก็ดังนะพี่น้องเอ้ยโอ้ ไปไสเด้น่ะ เออไปไปเบิ่งบ่อนอาบน้ำไป เออ เบิ่งบ่อนไอ้สิงอาบน้ำก่อนนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายแล้วไอ้สิง
เออแล้วมันว่า
ไอ้สิงเอ้ยไอ้สิงเอ้ย คิดว่าไอ้สิงเปลี่ยนแปลงไปแล้วป่านนี้
เอ้ ยช่วยๆแล้ว
เออ ไปซ้ายพุ่นเนาะ
ช่วยๆเลยละ
โดดแล้วนะไอ้สิง
โอ้ยมันอยู่ไหนแล้
เฮ้ย
ว
โดดให้เพิ่นเบิ่งแล้วนะ
โอ้ยน้ำดอก
นี่เด้น้ำก็ลายอยู่นี่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ตายแล้วไอ้สิงเอ้ย โดดดู
โอ้โห
เป็นจังได
ไปเช้าถึงเย็นนะ เย็น
<laughs> อ่าเบิ่งถ่ายรูปเนี่ย หนึ่งสองสามหนึ่งสาม เขาแม่นอาบน้ำอาบในนี่โอ้ยร่างกายเขามันก็สะอาดสะอ้านได้ อันนี้โอ้ตายแล้วสิเอ้ยน้ำก็มีนี่เอายาสระหัวมาสระลองเบิ่งดูซักก็บ่อาบก็ได้ได้บ่
อ่าตัวซ้ายหน่อยเฮ็ดหันให้นี่แล้วบ่ละ
แล้วชายคือกันเอ
ยังสิอุ่นข้าวน้ำอยู่
อ เออไปไปอุ่นข้าวซะดังไฟอุ่นข้าวบกบ่น้ำนี่
อ่าบ่เห็นบกนะ
บ่ได้บกอ๋อแสดงว่ามีปลาอยู่เด้นี่เนาะ
นี่นะ
อืมไปดินกมันไข่นะหั่นขึ้นได้บ่ต้นไม้น่ะ <laughs> มันไข่อยู่ในโกนนั่นเด้รีบเข้าเลยอ่ะไปเอาพี่น้องเอ๋ยก็มาแต่เบิ่งน้ำเบิ่งในเนาะคิดว่าเพิ่นสิอาบน้ำอาบในแล้วก็ยังบ่ทันอาบคือเก่าเนาะพี่น้องเพิ่นว่าหนาวเพิ่นว่าเดี๋ยวสายๆเพิ่นสิอาบเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเออเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นก็สิดังไผอุ่นข้าวแหละยังบ่ทันอุ่นข้าวอุ่นน้ำซ้ำเพิ่นก็ได้หาก็เจ็ดโมงเนาะพี่น้องดังอยู่นอกบ่บัดนี้ดังไฟอุ่นข้าวก่อนก็อยากได้อยู่บ่ไอ้สิ่งเงินชานดินดอนตอนหญ้าน่ะ
ได้แล้ว
อยากได้เนาะอ๋ออยากได้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้บาดนี่คันบ่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพิ่นบ่ซื้อให้เด้เพิ่นว่าสิเปลี่ยนบ่
เดี๋ยวนั่นแหละ
เออเปลี่ยนเนาะอืมๆดีแหละค่อยเปลี่ยนค่อยอันนั้นไปนี่แหละอันที่เว้าหลายก็เฮาก็บ่อยากเว้าหั้นนะเพราะก็ใหญ่เลยจังได๋เพิ่นสิเครียดสิร้ายกันพี่น้องเอ้ยไปยีนึ่งข้าวยังบ่ทันนึ่งข้าวอุ่นข้าวนี่เราพี่น้องกระท่อมของไอ้สิงก็ได้บรรยากาศยามเช้าๆนี่แหละให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องทุกสถานการณ์ หากับไฟบ่ บ่อนที่เฮาอนามัยเมื่อวานเนี่ยก็แป้นเบิดได้พี่น้องเอ้ยแป้นเบิด ดูสะอาดสะอ้านขึ้นกว่าเก่าหลาย เดี๋ยวจักหน่อยก็จะให้เพิ่นจูดเนาะพี่น้อง นี่แหละ บางคนก็คอมเมนต์มาโอ้บ่แอนโพสนี่งามแท้คือเฮ็ดปวกสิออกเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าออกหรือบ่ออกยันออกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่อนบ่แอนอนามัยเมื่อวานนี่ก็แปลน สะอาดหูสะอาดตา ขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องแต่ก่อนโอ้หกเหือแฮง บัดนี้เฮาก็เลยอนามัยเนาะพี่น้อง ให้มันแปลนให้มันเกลี้ยงมันกว้าง คนที่เข้ามาก็โอ้ก็ พอเบิ่งเนาะซั่นแล้วมันก็หกก็เหือนี่แหละ เออ หมอแหกแต่กระโปะนี่ก็ล้างเลยเด้อไอ้ชิง ใส่สไลด์ล้างจบเจือมันชื่อมาให้เลย อันนี้โอ้ นี่ นี่แหละน้ำเมื่อวานนี่ น้ำที่โต่งไว้ก็โอ้นี่เลย ใส่ได้เซยได้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ทีมงานหลายๆคนเข้ามา โอ้อายเพิ่นได้บ่อาบน้ำ เพิ่นแฮงมาหลายเด้มื้อนี้ บ่ย้านเพิ่นบ่เพิ่นมาหลายคนก็ได้
โอ้บ่ยากนะ
เออ งั้นเพิ่นอยากให้เจ้าได้ดีนั่นแหละเพิ่นจังมา ก็ต้องอาบน้ำอาบในเตรียมตัวหล่อๆท่าเพิ่น ถ้าบ่เตรียมตัวหล่อๆเดี๋ยวโอ้ยเพิ่นมาเพิ่นว่าโอ้ อิหยังอันนี้เพิ่นว่ามายุมายะแท้เพิ่นว่าแหละ เราต้องเตรียมตัวหล่อๆเท่ๆเฮ็ดให้เพิ่นตื่นแล้วนะว่าง่ายๆก็เฮ็ดให้เพิ่นตกใจเลยปั๊ดโธ่ แม่นไอ้สิงอยู่บ่อันนี้เพิ่นสิว่าเอาไปใส่โลด คือวานนี่ก็หลายบ่คนเข้ามา
โอ้บ่หลายปานใดดอก
อืม ดังไฟหนึ่งข่าวเศร้า เป็นน้ำผมยาวนั่นแหละมันกวนกันไว้ มันก็เลยนะ เหนียว ติดกัน สะสายยาลงหัวดีๆจากสามรอบนี่ แข้งขากะหุก ใส่สบู่คักๆ คนบ่ได้ขี้เลอะขี้ล่ายนะเจ้านะบ่แม่นเว้าได้คนหน้าตาดีได้ ดังโด่ง เจ้าก็เบิ่งตัวเองบ่ว่าโอ้หล่อได้กูขนาดนี้เจ้าก็เบิ่งบ่ไอ้สิง
โอ้บ่ได้เบิ่งอะ
เป็นจังได๋จึงว่าบ่เบิ่ง บ่กล้าเบิ่งบ่เป็นจังได๋จึงบ่กล้าเบิ่งคือว่าหน้าตาก็ดีอยู่
แม่น
ดังคมได้เจ้าน่ะ บ่ยากเสริมดังก็ได้ อ่า ทางอ้ายสิงห์เนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงเพิ่นก็ยังบ่ได้กินได้บ่แอนเอามาให้เนาะพี่น้อง เป็นประเภทพวกของอยู่ของกินนี่เราจะบ่ค่อยกินได้สิ่งนี้ นี่เด้นี่ เราบ่ค่อยกินปานใดพี่น้องเอ้ยนี่ ยังคือเก่านี่เด้ พวกไข่พวกมาม่านี่ยังคือเก่าเบิด แล้วกินเล็กๆน้อยๆแล้วกินบ่หลาย เครื่องของนี่ก็ไว้ในนี่แหละพี่น้องนี่เด้ ปิ้งไก่ก็กินบ่ได้เบิดซ้ำ เพิ่นก็ไว้ในนี่ น้ำในก็ไว้ในนี่แหละพี่น้อง สิกินเบิดบ่ เพิ่นก็ปะไว้ในนี่น้ำจุน้ำกินกันในนี่แหละ นี่แหละบรรยากาศกันเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องก็เคยเอ็นเข้ามาอัปเดตทางอาซิงเพิ่นบรรยากาศเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อที่แรกๆเข้ามาคิดว่าไอ้ซิงเพิ่น สิเปลี่ยนแล้วอาบน้ำอาบในแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ ยังคือเก่าเนาะพี่น้องจักเทศจังไดแหละ เพิ่นว่าตอนเที่ยงๆนี่เพิ่นจะ เอ่อ อาบน้ำอาบใน ฝนตกคืนนี่เพิ่นว่าไปบ่ได้ มันหนาวก็เลยบ่ได้อาบเพิ่นว่า เออ เดี๋ยวตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเพิ่นจะอาบแท้บ่ สิ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลัง สินึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่แหละนี่ เดี๋ยวเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเขาจะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ บ่ได้มีหยังหลายเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปทางบ่าวแอนตลอด โดยบ่ผ่านโฆษณาเนาะ จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้แต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มีแต่ความ สุขกายสุขใจเดินทางตลอดปลอดภัยหน้าที่การงานก็ขอให้ ราบรื่นทุกประการนั่นแหละถ้าว่าคนใดที่ไป อ่าเหตุการณ์เหตุงานก็ได้ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใน อี พี หน้า อี พี ในนั่นแหละเด้อพี่น้องเนาะ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆทางอาซิงเพิ่นนี่พี่น้องเนาะบางทีก็มื้อนี้ก็อาจจะ ได้ไปไถนาบ่หรือว่าบ่ได้ไปไถเนาะพี่น้องบางทีคาเวียกก็ สิได้โจะอีกแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนี้ก็ยามไร่ยามนาแล้วเนาะ ก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละเฮาก็ได้เนาะพี่น้อง สวนอ้อยเพิ่นก็โอ้ใหญ่อีหลีได้พี่น้องเอ้ย แนมสุดแสงหูแสงตาได้ผู้ป้า ปุ้น งามแฮงอีหลีอ้อยก็ได้พี่น้อง ผู้ใดที่เฮ็ดอ้อยหลายสิก็โอ้ได้เงินได้คำร่ำรวยได้พี่น้องเอ้ยเอ้าไปก่อนพี่น้องสบายดีแหละสวัสดี